สวัสดีจ้า เอฟซีมีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกๆ คน มื้อนี้ก็มาพ้อกับยายนงตอนบ่ายคือเก่าแหละค่ะ มาพ้อกับยายนงตอนบ่าย ยายนงก็พามาเบิ่งมีดบังตอด้ามประกบ ยายนงพามาเบิ่งมีดบังตอด้ามประกบ 3 คูณ บังตอด้ามประกบนี่ 3 คูณ 8 นิ้ว ราคา 500 บาท ด้ามประกบนี่ก็ 500 บาทค่ะ ถ้าด้ามสวมหรือด้ามกันก็ราคาลดลงมาอีกหน่อยหนึ่ง อันนี้ด้ามประกบ 3 คูณ 8 นิ้ว ราคา 500 บาทค่ะ ยายนงเอาเบิ่งทุกด้านเนาะ เบิ่ง ด้ามประกบใช้ดีมากๆ เลย เป็นที่นิยมนำค่ะ เดี๋ยวนี้ลูกค้าเพิ่นชอบมีดบังตอด้ามประกบไหมคะ นี่ค่ะ ยายนงเอาให้เบิ่งทุกด้านเนาะ เบิ่งทางนี้กัน เบิ่งทุกๆ ด้าน ขัดขาวเต็มใบ น้องขัดให้ขัดขาวเต็มใบ เพิ่นบ่มักหนักเด้ค่ะ เพิ่นบ่มักหนา เพิ่นว่ามักพอดี พอดีว่าซั่น เอาบางๆ พอดีเลยยายว่าซั่น บ่ต้องเอาสันหนาว่าซั่น เหมาะกับใส่ใน นี่เหมาะมากๆ เลยค่ะ ใส่กับในครัวเฮานี่ ด้ามประกบส่ำนี้ล่ะ กำลังสวย กำลังงาม ใส่บ่หนัก บ่ล้ามือ ต่อมา มาเบิ่งมีดโต้น้อยค่ะ นี่ อันนี้มีดโต้น้อยค่ะ มาเบิ่งมีดโต้น้อยเนาะ นี่ มีดโต้น้อย 2 คูณ 9 นิ้ว ขัดขาวเต็มใบ สวยมากๆ เลย 2 คูณ 9 นิ้ว ราคา 400 บาท 2 คูณ 9 นิ้ว ราคา 400 บาท ด้ามประกบนี่ค่ะ ท้ายไก่ก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ด้ามประกบนี่ สันหนา 5 มิล นี่เพิ่นว่าเอาสันหนา 5 มิลให้แน่ว่าซั่น ยายนงก็จัดให้ละค่ะ นี่ มีดโต้น้อย มีดโต้น้อยด้ามประกบ พกง่ายไหมคะ พกไปไฮ่ไปนาไปฮั้วไปสวนเฮาเนี่ย ใส่กะต่า ถือไปไฮ่ไปนาเนี่ย เหมาะมากๆ เลยเนี่ย บ่เกะกะค่ะ ใส่กะต่ามักไปนาโลด เหมาะมากๆ เลย น้ำหนักดี นี่ค่ะ ลุยงานใดก็ได้นี่ บ่ว่าสิฟันไม้ใหญ่ไม้น้อย ฝานบักฮุ่งหมู่นั่นล่ะ ได้หมด ยามไปไฮ่ไปนาเฮ็ดกับข้าว นี่ มีดโต้น้อย 2 คูณ 9 นิ้ว ราคา 400 บาท ขัดขาวเต็มใบ ขัดขาวเต็มใบ ทำจากเหล็กแหนบ เฮ็ดจากเหล็กแหนบนะคะ พี่น้องเห็นแล้วอยากได้ก็โทรมาเด้อค่ะ ที่เบอร์ 093-496-3852 บอกทุกคลิปนะคะ เบอร์โทร เบอร์ไลน์นี่ บอกทุกคลิปนะ พี่น้องสนใจอยากใช้มีดกับตาแว่นยายนง ผู้ใดบ่เคยใช้ก็ลองมาใช้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ยายนงทำด้วยมือ บ่มีเครื่องจักรเครื่องยนต์นี่ค่ะ ยายนงทำด้วยมือ แฮนด์เมดค่ะ ทุกอย่างทำจากฝีมือล้วนๆ ค่ะ สนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่บอกนี่ค่ะ หรือว่าอยากได้อันใดก็โทรมาตามเบอร์ที่บอกเด้อค่ะ มื้อนี้ยายนงก็พามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีจ้า